ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ครู P'Thames นะครับน้องๆครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาสอนน้องๆนะครับหาพื้นที่นะครับของรูปที่มันเป็นคล้ายๆกับลักษณะเป็นกลีบดอกไม้นะครับนี่ครับเป็นรูปลักษณะแบบนี้น้องซึ่งพี่เดาไว้เลยว่าน้องส่วนใหญ่พอเจอข้อที่หาพื้นที่ตรงคล้ายๆเป็นรูป กลีบดอกไม้ใช่ไหมครับหลายๆคนเปิดผ่านแน่นอนเดี๋ยวนี้พี่จะมาสอนเทคนิคการหาครับมันไม่ได้ยากน้องๆจะเห็นว่ามันง่ายนิดเดียวจริงๆนะครับอ่ะทีนี้จากรูปนี้ครับน้องมันก็จะกลายเป็นรูปคล้ายๆกับกลีบกุหลาบใช่ไหมอยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะนะครับจัตุรัสก็มีด้านทุกด้านเท่ากันครับในที่นี้พี่สมมุติว่าเป็นยาวด้านละสี่แล้วกันนะครับทีนี้ดูแบบนี้มันคิดอะไรไม่ออกน้องมันมองไม่ไม่เห็นไอเดียไม่เกิดไอเดียนะครับงั้นพี่มองใหม่นะครับน้องจินตนาการตามพี่นะครับพี่พลิกด้านนี้ครับน้องแบ่งครึ่งใช่ไหมแบ่งครึ่งแล้วพลิกให้มันมาประกบกันพอพลิกให้มันมาประกบกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นรูปนี้แล้วน้องเห็นไหมครับอ่ะเห็นไหมครับ พอพี่พลิกใหม่อ่ะแล้วพี่ก็ลากเส้นเชื่อมแล้วกันเนาะอ่าเป็นเชื่อมเส้นเชื่อมที่แบ่งครึ่งนะครับอ่าแบ่งครึ่งกลีบกุหลาบอย่างละครึ่งเห็นไหมครับ นี่ไงพี่พลิกด้านนี้มาแปะกลายเป็นรูปนี้แล้วนะครับอ่ากลายเป็นรูปนี้แล้วทีนี้เมื่อกลายเป็นรูปนี้น้องจะสังเกตว่ามันจะเป็นรูปคล้ายๆวงกลมใช่ไหม เป็นวงกลมนะครับแล้วมันก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่ซ้อนในวงกลมอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้ ในเมื่อเป็นรูปแบบนี้เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นน้องครับด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวสี่ดังนั้นครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งเป็นสองใช่ไหมครับแสดงว่านะครับ อีด้านตรงนี้ครับ ยาวแค่สองถูกไหม ใช่ไหมครับครึ่งหนึ่งของสี่คือสองและตรงนี้ก็ สองด้วยแน่นอนใช่ไหมครับอันนี้สองนี่สองตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับน้องก็ไปใช้พีทาโกรัสครับในการหา นะครับก็ด้านตรงข้ามยกกำลังสองใช่ไหมครับเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันทีนี้น้องเพื่อให้เร็วนะครับพี่จะบอกทริคอีกทริคหนึ่งนะครับของการหา อัตราส่วนของด้านพีทาโกรัสนะครับถ้าน้องนะครับอ่านี่ทริคเขียนนี้แล้วกัน ถ้าสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับมีด้านประกอบมุมฉากยาว A และ A สมมุตินะครับยาว A ทั้งคู่ ถ้าน้องอยากจะรู้ด้านตรงข้ามมุมฉากอ่ะพี่เขียนดีๆดีกว่านะครับเป็น A A โอเค ถ้าด้านประกอบมุมฉากยาว A ทั้งคู่ด้านตรงข้ามมุมฉากน้องไม่ต้องไม่ใช้ไอยกกำลังสองเสียเวลาเลยครับน้องจับเลยว่าด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาว A root สองครับจบ นะครับยาว A root สองจบนะครับฉะนั้นข้อนี้ครับน้อง สอง สองตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากงั้นอีติ่งนี้ก็ยาวสอง รูทสองครับน้อง นี่ครับอ่ะสองรูทสอง สองรูทสอง สองรูทสองและสองรูทสองเห็นไหมครับเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกด้านหนึ่งฉะนั้นไอเดียของพี่ก็คือนะครับพี่จะนะครับหาพื้นที่วงกลมก่อนโอเคไหมตอนนี้เป้าหมายเราจะหาพื้นที่ตรงที่มันแรงเงาสีฟ้าใช่ไหมครับพี่จะหาพื้นที่วงกลมนะครับเสร็จแล้วลบออกพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆนี่สี่เหลี่ยมสีแดงนี้นะครับอ่ะทีนี้พื้นที่วงกลมนะครับสูตรว่าไงอ่ะพื้นที่ นะครับพื้นที่วงกลมสูตรคือ พาย r กำลังสองใช่ไหมครับ r ในในที่นี้คืออะไร r ในที่นี้คือสองนะครับงั้นก็ พาย นะครับสองยกกำลังสองคำตอบคือเท่าไหร่ครับสองกำลังสองคือสี่งั้นพื้นที่วงกลมคือสี่พายนะครับ โอเคไหมพื้นที่วงกลมคือสี่พายใช่ไหมครับที่พื้นที่สี่เหลี่ยมอ่ะ อ่ะพี่ขอตั้งชื่อแล้วกันนะครับเพื่อกันงงนะครับ พี่ขอตั้งเป็น A B C แล้วกันอ่ะตรงนี้เป็น A นะครับ B นะครับ A B C นะครับแล้วก็ D แล้วกันตรงนี้ โอเคไหมอ่ะพื้นที่สี่เหลี่ยม A B C นะครับอ่ะ A B C ก็คือด้านคูณด้านใช่ไหมครับแล้วแต่ละด้านยาวเท่าไหร่อ่ะสองรูทสองงั้นด้านนี้ก็ต้องสองรูทสอง สองรูทสองหมดเลยใช่ไหมครับดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D ก็คือสองครับรูทสอง คูณกับสองรูทสองนั่นเอง อ่ะแล้วสองรูทสองคูณกันสองตัวได้เท่าไหร่เอ่ยแบบเวลาคูณกันคูณยังไงครับก็จับเลขหน้ารูทคูณกันใช่ไหมสองคูณสองเป็นสี่ใช่ไหมครับแล้วรูทสองก็คูณกับรูทสองเหลือสองนั่นเองแล้วสี่คูณสองก็กลายเป็นแปดครับ โอเคนะครับแสดงว่าพื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ตรงนี้นะครับคือแปดทีนี้เขาต้องการหาพื้นที่แรงเงาสีฟ้าครับฉะนั้นพี่ก็จะจับนะครับพื้นที่วงกลมรูปใหญ่เลยนะพื้นที่วงกลมเลยนะครับอ่างั้นอยากรู้พื้นที่นะครับแรงเงานะครับอ่าแรงเงา อ่า ก็เท่ากับพื้นที่วงกลมอ่าพี่เอาพื้นที่วงกลมก็คือสี่พายนะครับอ่าสี่พาย ลบออกพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ โอเคสี่เหลี่ยมสีแดงนี้นะลบออกปุ๊บก็ลบออกด้วยแปดครับแต่ทีนี้ถ้าพี่ลบออกด้วยแปดเกิดอะไรขึ้นมันก็จะได้พื้นที่แรงเงาแค่อีซีกนี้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 เฉยๆใช่ไหมครับอีซีกเนี่ยสี่อันเนี้ยก็จะหายไปดังนั้นเราก็คูณสองเพิ่ม ก็จะได้พื้นที่แรงเงาของเราแล้วครับที่ต้องคูณสองเพราะอะไรครับเพราะตรงนี้มันหายไปไง แล้วตรงนี้มันก็เท่ากับอีกพื้นที่แรงเงานะครับที่พี่จับ สามเอ้ยวงกลมลบสี่เหลี่ยมแล้วตอบนะครับเสร็จสับครับตอบนะครับอ่ะสี่พายลบแปดคูณสองเท่าไหร่เอ่ยก็เอาสองคูณแจกเข้าไปเป็นแปดพายนะครับอ่ะแปดพายลบกับสิบหกนะครับอย่าลืมหน่วยด้วยอ่ะหน่วยคือ ตารางนะครับหน่วยนะครับ หน่วยคือตารางหน่วยจบครับน้อง ต่อไปพายถ้าถ้าโจทย์กำหนดเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ น้องก็แทนเข้าไปก็หาพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับน้องบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับงั้นต่อไปถ้าเจอโจทย์ข้อนี้อย่าข้ามนะ เอาทริคของพี่ไปใช้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปพี่นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆน้องได้เห็นกันด้วยนะครับแล้วเจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะครับวันนี้พี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ